นี่ครับเปิดไม่ติดฮะยังไงก็ไม่ติดครับผมเปลี่ยนมาทุกอย่างแล้วเย้เรียบร้อยครับผมนี่ครับ สวัสดีครับผมมาริดหรือ ridshare ครับใครใช้ไม่ใช้ ridshare ครับผมวันนี้มาริดก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนนะฮะหลอดไฟแล้วก็วิธีการเช็คไฟว่าติดไม่ติดอะไรเสียไม่เสียเบื้องต้นนะครับผม ไปดูกันเลยครับผม ตอนแรกนะครับตัวนี้จะเป็นหลอดไฟตัวเดิมนะครับแต่ว่าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันดำเลยเนาะงั้นแสดงว่าอาการเบื้องต้นนะฮะที่มาริดตรวจสอบไว้นะคือน่าจะเป็นที่หลอดนะแต่ว่าพอเปลี่ยนหลอดแล้วเนี่ยครับ มันก็ยังไม่ได้ครับนะ เปลี่ยนหลอดแล้วปุ๊บเนี่ยฮะมันก็ยังไม่ได้ครับปุ๊บเปิดไม่ติดฮะแต่ว่าถ้าเป็นไฟรอบเนี่ยติดเห็นไหมฮะ ไฟรอบติดนะครับ นี่ แต่ว่าไฟที่เป็นดวงกลางคือตรงนี้ครับมันไม่ติดครับนะฮะยังไงก็ไม่ติดดูฮะเปิดแล้ว ไม่ติด นะครับผมก็พอเปลี่ยนหลอดเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะก็ลองเปลี่ยนสตาร์เตอร์ดูครับผมคือตอนแรกนะครับต้องลองเช็คไฟนะฮะ ว่าไฟมันเข้าไหมเนาะ ไฟมันเข้าไหมนะฮะ ลองเช็คดูเบื้องต้นคือควรเช็คตรงมันเสียที่บาลาสหรือเปล่านะครับเผื่อบางทีไฟรั่วนะครับก็เช็คดูก่อนนะฮะว่าไฟมันออกไหมเนาะอันนี้คือเราปิดสวิตช์อยู่แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิดสวิตช์เนี่ยก็คือไฟจะเข้านะฮะเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ดูครับ เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ดู ปุ๊บฮะเปิดสวิตช์แล้วโอเค แล้วเรากลับมาดูใหม่ครับคือเมื่อกี้เปิดสวิตช์แล้วเนาะ กลับมาดูใหม่ครับผม โอเคว่าไฟเข้าไหมเนาะ นี่ฮะไฟเข้าเห็นไหมฮะ แต่เหมือนจะเข้าไม่ค่อยดีถูกไหมครับ ปุ๊บ เห็นไหมฮะเข้าอยู่ครับโอเค แต่เนี้ยเริ่มเห็นชัดเจนแล้วว่าน่าจะเป็นที่บาลาสครับ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยนสตาร์เตอร์แล้วลองเปิดก็ไม่ติดนะครับผมตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเป็นที่ตัวบาลาสนะครับเพราะว่าตัวบาลาสนี่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเสียนั่นเองนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่สวิตช์ครับ นะฮะแล้วก็ซื้อสวิตช์มานะครับผม ปั๊บแล้วก็แกะนะครับก็คือตอนแรกนะฮะไอตัวสวิตช์เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วนี่ก็แกะออกมาเลยครับตอนนี้นะฮะแกะสวิตช์เองเลยครับ นะแกะสวิตช์เองปุ๊บแล้วเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนสวิตช์นะครับผมเปลี่ยนสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับโดยก่อนเปลี่ยนนะครับให้เช็คดูนะครับว่าไฟเข้าอะไรยังไงบ้างเนาะเบื้องต้นถ้าดูอ่ะคือไฟมันเข้าหมดเลยเนาะ เห็นไหมครับไฟมันเข้าหมดเลยถูกไหม แต่เนี่ยคือตัวนี้เปลี่ยนแล้วคือไอตัวเก่าที่มริดงัดมานะครับก็คือเนี่ยฮะ ก็คือแบบมันก็ติดนะครับไฟ ก็เลยคิดว่า ตัวเก่ามันก็น่าจะไม่เสียเหมือนกัน <laughs> แล้วไอ้ตัวใหม่ก็คือไม่เสียอยู่แล้วถูกไหมฮะ ไฟมันก็เข้านะ ก็เลยลองแกะเปลี่ยนดูหนึ่งก็คือเปลี่ยนสตาร์เตอร์ก่อนครับ เปลี่ยนสตาร์เตอร์เปลี่ยนหลอด แล้วก็มาเปลี่ยนสวิตช์นะครับ มาเปลี่ยนสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือเปลี่ยนบาลาสครับ ก็คือเช็คทุกอย่างมาหมดแล้ว แต่การทำหรือการเช็คไฟทุกครั้งนะครับผมหรือการเปลี่ยนเนี้ย ไม่ว่าส่วนไหน แนะนำนะครับ คือไม่ใช่แนะนำเลยคือเป็นหลักการที่ตายตัวเลยคือ ต้องปิดเบรกเกอร์ตลอดนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เพราะว่าอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ผมเดี๋ยวบังริดจะมาเปลี่ยนบาลาสนะครับผม นี่ฮะไปซื้อบาลาสมาใหม่แล้วฮะตัวนี้ นี่ครับผมตัวนี้ฮะ ราคา60 บาทเนาะ หลอดนี่เปลี่ยนไปเมื่อวานราคา90 บาทนะครับผมเป็นหลอดของไดชิ อันนี้เป็นหลอดวงกลมนั่นเองเดี๋ยวมาเปลี่ยน เป็นบาลาสนะครับผม แต่ว่าเบื้องต้นคือ ต้องไปปิดเบรกเกอร์ก่อนนะ ตอนนี้มันยังไม่ปิดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปปิดเบรกเกอร์นะครับผม โอเคนี่ยังเปิดสวิตช์อยู่ไฟยังเข้าอยู่โอเค เดี๋ยวไปปิดเบรกเกอร์นะครับผมแล้วก็ มาเปลี่ยนบาลาสกันครับ ปิดสวิตช์ปุ๊บโอเคนี่ test เปิดปิดใช่ไหม โอเคปิดสวิตช์ไปปุ๊บไปปิดเบรกเกอร์ครับ นี่ฮะปิดเบรกเกอร์เลย ปุ๊บฮะ ตัดให้หมดเลยนะ พอปิดเบรกเกอร์เสร็จแล้วนะครับผมสิ่งหนึ่งฮะที่เราต้อง กันไว้เผื่อความชัวร์นะฮะหลังจากปิดเบรกเกอร์ทุกครั้งนะครับผมให้เราตรวจเช็คไฟเนาะว่าไฟมันเข้าหรือเปล่าไฟมันรั่วหรือเปล่านะ กันเอาไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อชีวิตเลยนะฮะ โอเคไฟไม่มีแล้วเนาะไม่ขึ้นแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปตรวจเช็คที่บาลาดอีกทีนึง ผม ชุบ โอเคเดี๋ยวเช็คที่บาลาดอีกทีนึงครับผมเมื่อกันชัวร์เนาะ ไม่มีนะครับผม ไม่มีนะฮะ ไม่มีครับผมโอเคเรียบร้อย ไอ้สายดำตรงนี้ครับมันเป็นสายที่มาจากไฟบ้านนะครับผมเข้าบาลาดนะครับแล้วก็สายนี้คือ ทางออกเนาะหรือไฟออกจากบาลาดมาสู่หลอดไฟนั่นเองนะฮะตัวนี้สายเทาตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับผม เดี๋ยวมังลิอาจจะข้ามไปเลยนะเพราะว่ามังลิต้องใช้สองมือนะครับผม โอเคแต่ว่าหลักๆนะครับผมเราต้องเอาตรงนี้ออกครับ ตรงนี้ออกครับ1จุดฮะตรงนี้ออกครับ1จุดตรงนี้เนาะ1ครับแล้วก็ตรงนี้อีก1ครับ2เนาะ แล้วก็เปลี่ยนได้เลยครับผมแล้วก็เอาของใหม่มาใส่ได้เลย ตอนเราเปลี่ยนบาลาดนะครับเราสามารถใช้ครีมก็ได้เนาะก็หมุนหมุนนะฮะหมุนหมุนนะฮะพอหมุนให้มันอ่อนนิดนึงเราก็ค่อยหมุนเองก็ได้ครับ ทีนี้หมุนก่อนใช้ครีมหมุนก่อน หมุนให้มันอ่อนก่อนหมุนให้มันคลายตัวก่อน ฮะ นี่คือถือไปด้วยแล้วก็นั้นไปด้วย สูงนิดนึง หมุนเองฮะ โอเค โอเค ทั้งสองด้านเลยเนาะ ทำแบบเดียวกันทั้งสองด้านเลยครับ หลังจากที่เราแกะตัวนี้ได้แล้วนะครับตัวนี้ได้แล้วเนาะโอเคนะแล้วหลังจากนั้นครับ ก่อนที่เราจะไปแกะตัวที่สองนะน็อตเนี่ยฮะเราต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะครับผมโดยที่เราขันเนี่ยฮะ เอาเข้าไปในนี้ครับแล้วก็เราขันครับ เราขันให้เอาสายนี้ออกเนาะสายไฟเข้าสายไฟออกจากบาลาสออกก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ขันออกไปเลยเนาะ เนี่ยพอเราขันออกได้แล้วเห็นไหมครับเราก็เอาออกมาได้เนาะจากที่เข้าเมื่อกี้นะและหลังจากนั้นครับเราก็มาขันตัวนี้ต่อฮะ เราก็ใช้ครีมเนาะ มาหมุนตัวนี้ออกครับ นะฮะเดี๋ยวบังลิขอหมุนก่อนแล้วกัน เมื่อเราแกะออกมาได้แล้วนะอย่างนี้ฮะแกะออกมาได้แล้วเนาะ เราก็เอาตัวใหม่ครับใส่เข้าไปเลยนะ แกะกล่องตัวใหม่ก่อนเนาะ ใส่แล้วก็เอาไปใส่เข้าที่เดิมเนาะแล้วตอนนี้ครับบังลิก็ นี่ฮะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะใส่กลับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่ไฟเข้า ใส่ไฟเข้า เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ไฟออก ใส่สายไฟออกเรียบร้อยแล้วเนาะลองเช็คดูครับเมื่อกี้เปิดเบรกเกอร์แล้วเนาะ ไฟเข้าไหม คือโอเคไฟไม่รั่วนะแต่ว่าเปิดเบรกเกอร์ก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้ นั้นครับยังไม่ได้เปิดสวิตช์เนาะ โอเคเดี๋ยวลองไปดูนะครับผมลองไปดูว่าไฟจะติดหรือเปล่านะหลังจากเปลี่ยนบาลาสแล้วเนาะโอเคครับ คือวันนี้กันไว้ตลอดนะคือจะมีผ้ารองนะครับจะมีผ้ารองตลอดนะเวลาทำพวกไฟพวกนี้นะ <laughs> กลัวเหมือนกันกลัวไฟรั่วแต่จริงๆคือถ้าให้ดีนะครับถ้าใส่รองเท้าดีกว่านะครับนี่เปิดปุ๊บโอเคไฟดวงรอบๆติดนะครับเปิดไฟตรงกลาง ปุ๊บ เย้เรียบร้อยครับผมนี่ฮะเปลี่ยนไฟด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ <laughs> คือจริงๆไอ้ไฟรอบๆมันก็มีเสียแต่ว่ามันเปลี่ยนง่ายครับแต่ว่า พอไฟ ปกติที่มันไม่ใช่ LED อะครับผมนะไฟบ้านทั่วไปเนี่ยคือมันจะมีเรื่อง พวก บาลาดพวกสตาร์เตอร์ พวกสายไฟไม่เข้าบ้างสวิตช์ไฟบ้างอะไรเงี้ยฮะมันจะมีหลายเรื่องนะครับดังนั้นเนี่ยฮะ ก็ต้องลองเช็คตามกันไปดูนะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเก็บนะครับเก็บงานเนาะอย่างเช่นเอาพวกนี้เข้านะครับผมเอาฝาอะไรเข้านะครับผมให้เรียบร้อยนั่นเองครับผมเดี๋ยวไปปิดไฟก่อนแล้วกัน คลิป ไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงสวิตช์เนี่ยเดี๋ยวถ้าสมมติว่าจะเอาเข้านะครับผมก็ต้องปิดเบรกเกอร์ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย เกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะครับผมเดี๋ยวมาลิขออนุญาตไป ใส่ไฟด้านบนก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่สวิตช์นะครับผม นะครับให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับผมแล้วก็ จะไปเปิดเบรกเกอร์แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม <laughs> โอ้โหวันนี้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปใส่ครับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ไฟดูครับ ปุ๊บ โอเคสวยงามครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวไปปิดเบรกเกอร์แล้วก็มาลองใส่สวิตช์กันครับผม ลองใส่กรอบของสวิตช์เนาะจะปิดเบรกเกอร์ก่อน เอาเหมือนไฟจะเปิดเดี๋ยวปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อนปุ๊บโอเค ปิดไฟหมดเลย ปุ๊บฮะ แล้วก็ปิดสวิตช์ครับ ปิดเบรกเกอร์ไม่ใช่สวิตช์ปิดเบรกเกอร์สำคัญนะโอเคงั้นเดี๋ยวก็ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ต้อง เอาตัวสวิตช์เนี่ยเข้าก่อนครับแต่ด้วยความที่ว่ามังลิศทำคนเดียวนะไม่มีใครถือกล้องให้ก็เลย จะลำบากนิดนึงโอเคเดี๋ยวมังลิศก็จะเอาเนี่ยครับนะฮะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงเอาเนี้ยเข้าไปใน ตรงร่องตรงนี้ให้ได้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ดันอันนี้เข้าไปให้มันอยู่ติดกับฝาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอาตัวกรอบเนี่ยฮะเอาตัวกรอบเนี่ยฮะก็ใส่กลับเข้าไปนั่นเองนะครับผม นะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมังลิศ ขอไปทำก่อนแล้วกันเพราะว่ามังลิศใช้2มือนะฮะต้องทำ2มือนะฮะเดี๋ยวมังลิศขอทำก่อนแล้วกันครับผมพอมันใส่สวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มังลิศก็ดันนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วหลังจากนั้นครับเราก็ครอบฝามันนะ นี่ฝาโอเคแล้วก็ดันไปเลยปุ๊บฮะได้มันดังแป๊กครับ โอเคเนาะ ดังแป๊กให้หมดเนาะ โอเคนะครับผมอ่ะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสรุปนะครับวันนี้นะฮะที่เสียนะครับก็คือจะมีหลอดไฟนะครับของมะลิเนาะหลอดไฟตรงนี้นะเพราะว่ามันดำนะครับผมพอมันดำปุ๊บเนี่ยก็คือแบบเขาบอกว่ามันช็อตแล้วเนาะ นะครับผมมันก็เสียแล้ว ดังนั้นก็ซื้อหลอดไฟครับผมแล้วก็ตัวบาลาดนะครับผมตัวบาลาดตัวใหม่เปลี่ยนแล้วเนาะก็มี2ตัวนั่นเองนะครับแต่ว่ามาลิไล่เช็คตั้งแต่ สวิตช์ไล่เช็คตั้งแต่หลอดไฟสตาร์เตอร์แล้วก็สวิตช์แล้วก็บาลาดนะครับผมเช็ค4ส่วนนี้ก็คือจบเลยนะแต่ในแต่ละส่วนนะฮะแนะนำคือให้ปิดเบรกเกอร์ไปหมดเลยเนาะเพื่อป้องกันนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมหวังว่าก็จะได้ไอเดียนะครับหรือว่าจะได้ลองฝึกกันดูนะบางครั้งเนี่ยเราจะจ้างช่างนะครับผมแต่ว่า บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผมโอเค
Amazing!